ขอกันมาอย่างเยอะเลยสำหรับวิญญาณยุทธพญาหงส์เพลิงอสูรนะครับหนึ่งวิญญาณสายโจมตีที่มีระเบิดปะทุที่ดีอันดับต้นๆเคลียร์ wave แถมมี stun ตัวนี้มีของดีไว้อยู่ข้างกายมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวลองแนะนำกันดูครับ อะไรครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัพยุทธวิญญาจารย์เอ้ยไม่ใช่อยู่กับ Soul Land: New World นะครับกับทางด้านของวิญญาณยุทธพญาหงส์เพลิงอสูรนะก็เป็นวิญญาณยุทธที่คนเล่นนิยมอันดับต้นๆเลยนะครับคนเล่นเยอะมากๆนะครับในกิวจานเนี่ยคนเล่นเพลิงอสูรของตัว อ้วนไฟเนี่ยเยอะมากๆจนจันคิดว่าเดี๋ยวรอมีกระบี่มาวันน่าจะมาวันนี้แหละเพราะว่าคลิปลงวันพฤหัส นะครับวิญญาณยุทธกระบี่น่าจะมาวันนี้วันพฤหัสนะครับก็เขาเรียกว่าเป็นตัววิญญาณยุทธที่มีการระเบิดปะทุ damage รวมถึง stack damage ที่ดีมาก และในปัจจุบันเนี่ยเปิดแหวน 5 ไปแล้ว ถ้ายิ่งเปิดแหวน 6 นะครับจะทำให้การทำ stack damage ของเขาอะทั้งรวดเร็วแล้วก็ดียิ่งขึ้น โดยอ้วนไฟนี้เนี่ยแหวนในการเล่นนะครับมันจะทำให้การทำ damage อะ ยิ่งเรายืนตีนานเท่าไหร่ มันก็ยิ่งแรงเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นครับ นี่คือความสามารถแล้วก็ทักษะวิญญาณของเขานะครับ โดยที่เป็นตัวคู่หูเนี่ยก็เป็นตัวประเภทตัวฮิลก็ได้หรือจะเป็นประเภท ตัวหลงหลงออสการ์ก็ได้นะครับ แล้วก็เอามู่ป่ายมาคุมก็ได้แล้วแต่ละคนที่จะลงเล่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็หลงหลงเอามา buff damage ก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นอ้วนไฟบวกกับคู่หูที่เป็นอ้วนไฟก็ได้เช่นเดียวกันนะพรสวรรค์บวก damage บอสที่เป็น damage สุดท้ายแรงขึ้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนนะจะเอาลงในรูปแบบไหนนะ โดยอ้วนไฟนี้นะครับ ความสามารถเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยว่า damage AOE เนี่ย อันดับต้นๆนะครับ จริงๆว่ามุมมองจานเนี่ยสูสีกับตัวทางด้านของ ย่าเงินครามเลย แต่ย่าเงินครามจันว่า damage มันจะแตกต่างกับตัวอันนี้ตรงที่ย่าเงินครามเนี่ยระเบิด damage มันจะเป็นช่วงๆเป็นเหมือนกราฟครับ มันจะเป็นเหมือนเป็นพิษ มันจะเป็นแบบเหมือนเส้นกราฟอะครับ ที่มันขึ้นขึ้นลงลงอะเพราะว่ามันจะมีโอกาสติดพิษแล้วก็ stack damage พิษแรงขึ้นของตัวย่าเงินครามใช่ไหมแต่ในทางด้านของตัวพญาหงส์เพลิงเนี่ยมันจะเป็นการระเบิดปะทุที่แรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเราตีตัวนั้นนานเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้ stack เก็บเพลิงไฟเนี่ยแรงขึ้นแรงขึ้นมันจะเป็นกราฟที่ดิ่งขึ้นเรื่อยๆครับ ตัวนี้เนี่ยความยากอยู่ในระดับ 3 ดาวก็ถือว่าไม่ได้ยากอะไรมากมาย แถมช่วงต้นในการเล่นในการเคลียร์ wave มอนในการเคลียร์ด่าน หรือจะเป็น PVP ก็ตามเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ใช้ได้อย่างดีนะครับไม่ลำบากไม่อะไรในช่วงต้นสักเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับใต้มู่ป่ายถ้าเทียบกับหอแก้วนะครับช่วงต้นเนี่ยจะลำบากหน่อยๆ ตรงที่ damage มันค่อนข้างน้อยครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเรื่องการเคลียร์ wave damage เนี่ยมีแหวน2แหวน3ก็แหวน4ก็โอ้โหสบายเคลียร์ wave อะไรต่างๆได้ดีแล้วนะครับ ดวงแหวนวิญญาณเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการที่เราจะผสมผสานในการเล่นนะครับ มันก็จะมีรูปแบบเขาเรียกว่า full buff นะครับเขาเรียกว่า full damage แบบเต็มสูบก็จะเป็น1ล้วนนะแล้วก็จะเล่นเป็นจิ้งจอกเหมือนเดิมนะครับอันนี้เนี่ยแล้วแต่คนจะเล่นนะที่เป็นทักษะเสริมของตัวการ์ดวิญญาณนะครับส่วนอันนี้เนี่ยจะแนะนำว่าเอาจิ้งจอกเฮือกสุดท้ายเลเวล5นะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยทำ damage สูงขึ้น 14% ในช่วงเวลาที่การไล่นะครับก็ทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าทำ damage ต่อเนื่องได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทีมหอคอยส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นพวกหลงๆเบนจาม่าอะไรพวกนี้นะครับทีมวิญญาณก็เช่นเดียวกันแต่ว่ามีหลงๆเอาไว้เป็นตัวยืนนะครับทีมทั่วไปเนี่ย มีตัวยืนหลงๆแล้วก็คู่หูอื่นๆก็แล้วแต่เราจะลงเป็นถังซานค้อนก็ได้อ่วนไฟเบนจามาดมารอสูรได้หมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางหน้าของ combo ในการเล่นนะครับคือด้วยความที่ตัวหงไฟเนี่ยมันจะมี combo ในการเล่นที่ผสมวงแหวนนะครับการอันนี้เนี่ยมันจะไม่ได้แบบแนวหนึ่งล้วนในแบบ pure ๆนะในการลงเล่นก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยจะเลือกลงเล่นแหวนในรูปแบบไหนนะครับสายอัคคีพญาหงส์เนี่ยจะเป็นสาย PVE ที่ดูดีกว่าสายด้านหนึ่งนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยสายหนึ่งจะเป็นการเคลียร์มอนเคลียร์ wave ตีด่านนะครับตีกระดูกแต่ว่าถ้าเป็นหงไฟเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับหงไฟเนี่ยจะออกไปแนวที่เป็น ผสมผสานในการเล่นนะครับ ผสมผสานในการเล่นแหวน2ซะส่วนใหญ่นะครับก็จะขึ้นอยู่กับ combo ในการเล่นนะครับนี่อันนี้คือแหวนสำหรับ PVE นะครับก็คือตีกระดูกทั่วไปลงเคลียร์มอนลงเคลียร์ทีมดันด่านต่างๆนะครับก็จะเป็นแหวน 2 2 2 1 นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นปลดทุกครั้งที่เพลิงไล่บน เป้าหมายศัตรูนะครับหรือว่าเพลิงกระสุนระเบิดเนี่ยทำให้ damage แรงขึ้น 12% เป็นเวลา 15 วินาทีนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เกิดการ stack ระเบิดเนี่ยจะแรงเพิ่มขึ้น 0.6% สูงสุด 10 ชั้น ซึ่งอย่างที่บอกไปครับยิ่งเราตีนานเท่าไหร่ยิ่งตีแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับในสายที่เป็นทางด้านของสาย2นะครับที่เป็นแหวน passive แหวนที่5นะครับเล่นแหวน2ดีกว่านะแหวน1ก็เหมือนย่างคามครับแหวน1เนี่ยจะเหมาะกับการเอาไปตีกระดูกมากกว่าเอาไปตีคนมากกว่านะครับแต่แหวน2เนี่ย stack damage ที่มัน damage ต่อเนื่องแล้วเป็น stack ชั้นได้เนี่ยอันนี้เหมาะกับการตีกระดูกนะครับดังนั้นแหวนเนี้ยเล่นเป็นแหวน2นะครับเท่ากับว่าเราจะใช้ 2 2 2 1 แล้วก็2ครับในการอารมณ์เล่นนะครับ ในระบบ auto นะครับเราก็จะเซตเป็นทางด้านของแหวนนี้เลยสายอัคคีพญาหงส์นะครับแล้วก็อันนี้จานอันนี้เซตไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นพายุมาก่อนแล้วแต่ว่าเราจะผสมผสานแหวนได้แบบไหนนะแล้วก็พญาหงส์ทลายเมคาในท้ายสุดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแหวนที่มี cooldown เยอะๆมักจะเอาไว้ใช้ตรงกลางๆครับเอาไว้ใช้แบบเราเผาๆไปก่อนแล้วก็สลับการใช้อันนี้ก็ บิ๊กจังของสลับของบิ๊กอย่าลืมมาสลับคืนนะ <laughs> นะครับก็อย่าลืมเพิ่มอาหารอัตโนมัตินะครับนี่คือทีมในรูปแบบ comp ที่จานจะเล่นหรือว่าเราจะสลับการเล่น ใส่อัคคีพญาหงส์แล้วใช้ฝนดาวตกทิ้งท้ายสุดก็ได้ ขึ้นอยู่กับการเล่นนะครับ แต่ว่า combo ส่วนใหญ่เนี่ยใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ จะเป็นแบบนี้ไปก่อนก็ได้ ซึ่งจารลองเล่นดูแล้วก็ถือว่าโอเคใช้ได้เจ๋มแจ๋วเลยครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับการเล่นจังหวะปะทุหรือว่าอะไรต่างๆของแต่ละคนนะครับ งั้นจารจัดไว้ประมาณนี้แล้วกัน เอาฝนดาวตกไว้ท้ายสุดนะครับ มันจะเป็นความเสียหายต่อเนื่องแล้วก็เพิ่ม damage หมู่ แล้วก็จะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับตัวเองที่เป็น AOE เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่นตีด่านแบบ ตีกระดูกแหวนคู่ซะหน่อยสักหนึ่งรอบดูซะหน่อยแล้วกันนะครับ ด้วยความที่จริงๆเนี่ยตัวอัคคีพญาหงส์เนี่ยถ้าเราตีมอนระยะเวลานานๆมันจะเป็นผลดีมากกว่านะครับ แรกๆมันจะไม่ได้แรงแบบเหมือนย่างกันคามที่มีระเบิด damage ได้ครับ ความแรงปะทุของ2ตัวย่านคามแล้วก็เราต่างกันเห็นไหม ยิ่งเราตีไปเรื่อยๆ ความแรงเรายิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นครับ ยิ่งใช้ระยะเวลาในการตีเยอะเท่าไหร่อัคคีพญาหงส์การระเบิดปะทุ damage ยิ่งแรงยิ่งดีเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นครับ แต่อย่างที่บอกไปว่าก็ขึ้นอยู่กับ คัมภีร์ที่เล่นหรือว่าสายในการเล่นนะครับ นะ damage การยิ่งเล่นของเราเนี่ยดูดีหุยได้แหวน 5,000 ปีเลย ดวงดีแจ๊ด เราก็ได้เห็น combo PVE ไปแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปว่า damage ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มหลอดเต็ม max มากๆ ในทางหน้าของเราแถมยังมีควบคุมด้วย แต่ช่วยเหลือตัวเองยากหน่อย แล้วก็ความปราดเปรียวเนี่ยกับการเอาตัวรอดเนี่ยประมาณ 30 เปอร์ 20 เปอร์นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวที่ยืดหยุ่นในการเล่น ดังนั้นใน PVP เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ร่าย skill ได้ดีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการเล่นของแต่ละคน อันนี้ก็จะใช้เป็นแหวนนี้นะครับในการลองเล่น PVP แล้วก็ ที่เป็นแหวนสายหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นด้าน PVP มากกว่านะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่ามันจะแตกต่างจากตัวละครอื่นๆในการเล่น ซึ่งปกติแล้วเนี่ย มันจะเป็นสายที่เป็นสาย2ซะส่วนใหญ่ในการเล่นนะครับ ดังนั้นตัวนี้จะมีความแตกต่างซะหน่อยนะ ส่วนทักษะนี้เนี่ยที่เป็นพญาหงส์เหินเวหาเนี่ยไม่ค่อยมีคนใช้นะครับ ซึ่งมัน cooldown นานแล้วก็การเล่น damage เนี่ย ต้องเข้ากับจังหวะการเล่นหน่อยๆก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนจะเล่นนะแล้วแต่ความชอบนะครับจะจัดแหวนไว้แบบนี้ ส่วนแหวนสาย2เนี่ยก็เป็น combo ระเบิดคล้ายๆแบบเดิมเลยนะครับก็เรียงแบบที่จะเรียงแบบนี้ไว้เลย หรือว่าจะเป็นจังหวะใช้ skill แบบ ปุ๊บ <coughs> แบบนี้ก็ได้ คือทักษะวิญญาณที่เป็นสาย PVE หรือจารเล่นให้ใหม่จารจัดให้ใหม่อีกรอบนึงดู คือมันมีอยู่ 2-3 แบบในการเล่นนะครับ เดี๋ยวจารเล่นแบบเขาเรียกว่าจังหวะในการใช้ skill ไล่ skill อ่ะ มันมี combo ของมันอยู่ เดี๋ยวนะ เอาอันนี้มาอันนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พญาหงส์เอาไปท้ายสุดเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นการระเบิดปะทุ damage ใน PVP ซึ่งตัว damage ของน้องเนี่ยมันดีมากๆอยู่แล้วนะครับ เราจะเอาไปจิ้งจอกไปในการเอาทำ damage ก็ได้นะ เพราะว่าเราอาจจะอยากแบบ อยากแบบ damage จ๋าๆแบบจี๊ดๆไปเลยทีเดียวให้มันจบๆก็ได้นะครับ อันนี้เราอยู่บอลหนึ่งอ่ะเดี๋ยวดูคิวกันหน่อยครับว่าคิวได้ไหม ส่วนเรื่อง auto นะครับ แนะนำว่าถึงแม้เราจะใช้ skill auto แต่เราควรเดินเองซะบ้างนะครับ ถ้าเป็น rank สูงๆนะ ฝั่งตรงข้ามมีย่างเงินคา มีแมว มีใต้หมูป่าฝั่งเรามี มีจิ้งมีเขาเรียกนะกระต่ายอรชรแล้วก็หลงหลงปะเมื่อกี้เห็นไม่ทัน จริงๆเนี่ยตัวเราได้เปรียบนะครับ เหมือนเดิมครับ เรามี stun เรามี CC ครับไม่ต้องรีบร้อนเล่นในช่วงแรกนะครับ โอ้ เขาวิ่งมาหาเราก่อนเลยครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเราเป็นตัว damage ที่สูงสุดจริงๆเราจันเอาคนล้าง CC มานะ นี่ครับเรา stun ได้ครับใต้มูป่ายเอ้ยนี่เรา stun ได้ครับเราสู้แมวได้เพราะว่าตัวนี้มัน stun ค่อนข้าง AOE แล้วก็ชัวร์กว่านะครับโอเคมา อยากซัดกับเราใช่ไหม วิ่งมาหาเพื่อนหน่อยละกันครับ แล้วก็สร้างระยะห่างครับเขาเรียกว่าสร้าง space นะครับ social distancing ไว้นะครับ แล้วก็ เพื่อนใต้มูป่ายของเรารับได้อยู่แล้วครับ แดดออกมาหน่อยครับจริงๆฆ่าแมวเขาก่อนก็ได้เนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่า cooldown skill ที่เป็น ตัว skill ใหญ่อยู่แล้วนะครับ โอเค แมวตัวนี้นี่เขาหาแต่เรานะไม่รู้รักเราหรืออะไรเราหรือเปล่านะครับโอเคแมวตายไปแล้วครับ ใต้มูป่ายก็ถือว่า เจาะจงดึงหาเราเลยอะ อันนี้ครับ skill ได้เรา stun ได้ครับอยู่วงนอกได้ครับเห็นไหม ไล่ skill ไปเรื่อยๆนะครับ พญาหงส์เรา skill ค่อนข้าง ดีอยู่แล้วครับ ดังนั้นการเล่นเนี่ยใครอยากผสมวงแหวนก็ได้นะครับแต่ว่าในรูปแบบที่จารเล่นเนี่ยมันจะ ปะทุ damage ได้ดีมากกว่าทั้งใน PVP แล้วก็ตีกระดูกนะครับ อันนี้ก็ เอาเป็น หลักๆที่ใช้ก็คือพญาหงส์ไปก่อน นะครับ จริงๆมันขึ้นอยู่กับ combo ของแต่ละคนน่ะส่วนใหญ่คนจะใช้ skill ที่ติด cooldown เยอะๆไว้ก่อน นะครับ อ่ะอันนี้ไว้ท้ายสุดนะครับก็ประมาณนี้ จัดรูปแบบไว้ให้บิ๊กเขาก่อนนะครับอันนี้จะถือว่าโอเคมากกว่ามันจัดสลับกันได้ในหลายรูปแบบหลายๆแหวนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชุดแรกที่ปล่อยไปมันดีที่สุดอยู่แล้วแต่ถ้าจะเป็นตีกระดูกส่วนใหญ่ปล่อยได้หมดอยู่แล้วถูกไหมตีกระดูกจะปล่อยได้หมดแล้วมันจะมี cooldown แล้วมันจะเรียง skill กันใหม่ในช่วงเวลา cooldown อยู่ดีนะครับ ส่วนทางด้านของคัมภีร์นะครับบิ๊กเนี่ยเขาเล่นคัมภีร์เป็นทางด้านของสีเขียวเยอะนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะคิดว่าสีเขียวเนี่ยจำเป็นกับ สายที่เป็น โจมตีสายที่เป็นช่วยเหลือหรือเปล่า support ไม่เกี่ยวนะครับสายนี้มันลด cooldown skill วงแหวนลงนะทำให้ cooldown ของเราเนี่ยเร็วขึ้นและยิ่ง cooldown skill มาเร็ว skill ยิ่งไล่เร็วครับอันนี้หลายๆคนใน top เซิร์ฟที่เป็นเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาจะเล่นแหวนเขียวเยอะมากนะครับ12เนี่ยคือพื้นฐานที่สวยมากๆหรือ8เป็นอย่างต่ำครับทำให้เราเนี่ยสามารถรี skill ได้เร็วนะครับแต่จะแนะนำว่า12ก็สวยมากนะสำหรับสีเขียวคือการไล่ skill เรามันรีไวครับ skill มันรีไวรีไวรีไว skill ก็ต่อเนื่องความแรงจากแหวนก็ยิ่งออกไปดีอันนี้จะเล่นเป็นทางด้านของ เขียวผสมสีแดงนะครับสีแดงที่มีสถานะเจาะเกราะเพิ่มเติมโจมตีและมีโอกาสเพิ่มความชำนาญ 4% นะครับซ้อนทับได้ก็จะเป็นสายที่เขาเรียกว่า skill ต่อเนื่องเรื่อยๆจ่ายได้เรื่อยๆเล่นกับตัวพญาหงส์เพลิงเนี่ยได้ดีมากๆในการจ่าย skill นะครับนี่ก็จะเป็นรูปแบบการเล่นของพญาหงส์ที่จารนำมาแนะนำนะครับคือจารเคยเล่นเซิร์ฟนอกที่เป็นวิญญายุทธหลักก็นานมาแล้วแหละไม่ค่อยได้จงได้จับอะไรมากมายนะครับส่วนพวกกงพวกการ์ดเนี่ยก็เป็นการ์ดพื้นฐานที่เล่นเลยนะครับปุกกระบี่เบนจามาเจี้ยงจูเนี่ยเพิ่มพลังวิญญาณ stack ในถนัดในการล่าวิญญาณนะครับอันนี้ของทางด้านของตัวบิ๊กเนี่ยเป็น 60 70 217 แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยมากๆสำหรับความถนัดล่าวิญญาณถึง 60 เปอร์แล้วนะแล้วแถมได้ crit damage ที่ 217 นี่ถือเป็นตัวเลขที่ดี ส่วน critical เนี่ยจริงๆมันต้องขึ้นประมาณ 85 เพื่อทำ quest บุกกระบี่ไปด้วยในตัวนะครับก็ขึ้นอยู่แต่ละคนจะรีบขึ้นอะไรแค่ไหนการ์ดสลับหมุนเวียนปั่นเปลี่ยนกันได้ตามสถานการณ์ไม่ได้ยากอะไรแต่อย่างที่บอกไปถนัดล่าวิญญาณควรรีบหาไว้ได้เยอะมันยิ่งทำให้เราตีแรงมากๆนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำพญาหงส์นะครับในรูปแบบเซตการเล่นนะครับคัมภีร์แล้วก็รูปแบบของการเอาลงไปตีวงแหวนนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าขึ้นอยู่กับการประยุกต์การปรับของแต่ละคนเลยจริงๆเนี่ยแหวนพญาหงส์เนี่ย มันก็ไม่ได้ล็อกตายตัวขนาดนั้นนะก็ เราอยากจะปรับเปลี่ยนหมุนเวียนอะไรต่ออะไรมันก็ตามจังหวะการเล่นจำนวนแหวนปีได้นะครับมันขึ้นอยู่กับการเล่นให้เราให้เข้าจังหวะของเรานั่นแหละนะโดยความแรงก็ เราอาจจะไปพึ่งพิงที่การแล้วก็แหวนเอาให้มันเป็น stack ที่ดี นะครับอย่างที่เห็นว่าเราเล่นคัมภีร์สีเขียวเนี่ย cooldown เร็วมากไล่ skill อย่างเร็วครับเขาเรียกว่าไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสายช่วยเหลือเท่านั้นที่ใช้คัมภีร์สีเขียวแถมการใช้คัมภีร์สีเขียวเนี่ยยังเป็นการโจมตีแบบ True Damage หรือว่า Damage จริงแบบทะลุเป็น damage สีขาวซะด้วยซ้ำนะครับยิ่งทำให้การเล่น damage ของพญาหงส์เนี่ย เต็มประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้ให้กับทุกคนได้นะครับกดรัก have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมนี้ไม่มี refund ใครเติมเงินแล้วอย่าลืมส่งโค้ด สนับสนุนสตรีมเมอร์ WK02 ประจำช่อง WineNight Gamer กันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ